อืม
ตามส่งอะไรมาวะ
งาน
ป้าผอม ยี่ห้อรีไวท์รีไวท์อ่ะมีขวดเล็กเลยนะขวดละ2 ยูกว่า น่ารักน่ารักถ่ายไปให้ปาดูแล้วเธอเนี่ยเธอมาซื้อที่มูเลอร์ไมดิ้ง ขวดละ2 ยูกว่า2.95 บาทใส่กระเป๋าไว้ไปฉีดข้างทาง
อืม ไว้พก
อืม
รุ่นพกพา
ตาลบอกว่าจะเรียนภาษาเพิ่ม อยากได้บี5 ปี
เออ ใช่มันต้องสอบ
อืม
บีไหม
อืม มันบอกว่าถ้าได้B1มันจะได้5 ปี
อืม
หัวดีขนาดนี้ไปเรียนเถอะ
มันดีกว่าต่อแค่2 ปี2 ปี
อืมเสียเวลาเมื่อย
มันช้าไง เอ้ยไม่ใช่ แป๊บแป๊บหมดแล้ว
อืม
อืม
แล้วไหม
อร่อย ทำเองอร่อยเอง
เมื่อวานออกจากพันดอก4 โมง 18 นาทีมาถึงบ้าน ตีซะ5 โมงอาบน้ำแต่งตัว5 โมงครึ่งไปเนวี่ ไปธนาคารไปโอทู ไปลีดเดิล เอ้อเช้าเดียว2 ทุ่ม ยังไม่ได้เลาะไหนเลย วันหยุดไหมเวลามันหมุนเร็วเร็ว
ไม่เลาะไหนได้ไง ไปช้อปปิ้ง
นั่นน่ะ
ครึ่งวันแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ
ตั้งแต่9 โมง
เฮ้ยเธอรู้ไหมไปถึงพันดอทนะ11 โมงนะ10 โมง 51
8:30เหรอเอ้ยเนี่ยออกจากนี่8:30เหรอ
รอรถนาน ออกจากนี่9:30
อืม
ไปถึงพานดอบ10:10เสร็จแล้วรถ
อืมอืมอืม อืม
B10มันไม่มาสักที
รถบัสเข้า พาดอบอะ
อืมไม่มาสักทีใจร้อนไม่อยากให้เสียเวลาเลยนั่ง นะเออยายป้าคนนั้นแกเรียกเสีย2.50
แท็กซี่
บาท อืม
ไปด้วยกันอะไรอย่างงี้เหรอ
เจ อืมแก
หารเขา
อืม คนนั้นก็2.50 บาทคนนี้ก็2.50 บาทแล้วไปกับเขาไปถึงพานดอบ10:51คนที่แบบว่าโรคจิตอะดูเวลาตลอด เสร็จแล้วก็ เดินไปซื้อกระเป๋าออกจากร้านกระเป๋าก็เที่ยง10 นาทีโอ้จะเป็นลม เสียเงินแล้ว175เดินไปเดินมางงเมื่อยกินข้าว
กินอะไรอ่ะ
ข้าวอะไร
อืมกินขนมไปหรือไม่ซื้อข้าวกินในนั้น
อืมซื้อข้าวกินในนั้นอะไรไม่รู้อ่ะเป็นข้าวผัดคล้ายๆอาหารอินเดียแล้วก็มีปลา30 ยูโร คิดในใจวันนี้วันจ่ายอย่าคิดมากกินกินไป <chuckles> วันจ่าย
อืม
พอคิดพูดเองเออเองเสร็จสรรพนะคิดเองเสร็จสรรพว่า ถ้ามึงเครียดไม่ได้ค่าอาหาร30มึงจะไปช้อปปิ้งที่ไหนได้ ไปซื้อไอ้นั่นด้วยนะ กางเกงใน สี่ตัว35 ยู
ใครเป็นใครเหรอ
อืมซื้อทุกปี อืม
ไม่ใช่ว่าซื้อทุกปีซื้อทุกครั้งที่ไปพานดอก
อืมแล้วก็ซื้อแบบเดิมด้วย
ว่างั้นได้
อืมแบบเดิมมันทน สี่ตัว35แต่ปีนี้ซื้อแค่สี่ตัว ปีที่แล้วซื้อ หกตัวหรือแปดตัว
อืมแล้ววันก่อนเพิ่งฝากตาลซื้อไปกี่ตัวสองตัว
มันก่อนนะ
อืม
นั่นก็สามหรือสี่นะ
แล้วอันนี้
อืม
สามหรือสี่
ชื่อ ซื้อสามแถมหนึ่ง35 ยู
ตาลเพิ่งไปเมื่อ ตอนแอนอยู่ไม่ใช่เหรอ
อืมแต่
ปีนี้เองนะ
เอาก็ซื้อสามตัว
ปีนี้จะ10 ตัวแล้วนะ
<coughs> อย่าทัก <chuckles> เดี๋ยวคิดมากเสียดายเงิน
ไม่ต้องคิดมากหรอกซื้อไปแล้ว
แต่มีความคิดว่า <coughs> ให้ความสุข
แต่เราจะบอกตัวเองไม่ได้ว่าปีหนึ่งเราจะซื้อกี่ตัว
อะไรวะแต่ก็ไม่ได้ซื้อเรี่ยไรรายทางหมายถึงว่า
อืม
ไม่ได้ไปซื้อร้านอื่นไม่ได้ไปซื้อที่ไหน
มันไม่ได้ไปบ่อยไง
เออ ซื้อแต่ยี่ห้อนี้ไงแต่เสื้อไหนก็ซาบีน่า
ซาบีน่าต้องกลับไปซื้อที่ไทยอะ
เออ
ใช่ปะ
ใช่
กลับไปทุกทีซื้อมาทุกทีเหรอ
ปีที่แล้วซื้ออยู่เพราะว่าปีที่แล้วมัน3 ปีได้กลับเนาะ
อืม
ปีที่แล้ว3 ปีกลับ แต่ปีที่แล้วมันซื้อไปทั้งหมดสี่ตัว ไม่ใช่สี่ห้าตัว สีแดงสองสีดำหนึ่ง สีเขียวหนึ่งเอ้ยสี่ตัว อันนี้ยังไม่ได้เข้าปากนะ แต่ทำไมมันมีข้าวอ่ะ อ๋อ
อืมข้าวที่ติดที่ช้อนเนี่ย
เหรอ โอ้โห ก็มีวุ้นเส้นเลย
อืมวุ้นเส้นอยู่ข้างล่าง
เออ
อืมอืม นี่วุ้นเส้นอยู่ข้างล่าง
เออกดสวัสดิ์อะเอาไหม เดี๋ยวนี้ติดใจแล้วนะ ติดตามแล้วนะ วุ้นเส้นลิตเติ้ล
เอออร่อยเนี่ยซื้อมากะว่าจะผัดวุ้นเส้นอยู่ลืมไปเลยว่าตัวเองซื้อวุ้นเส้นมา
พี่ไปเปิดดูของพี่ไม่มีมันหมดแล้วพี่ก็เลยว่าอ่ะหาไม่ไก่เพราะละ
ลืมไปเลยอะ
พี่จะไปดู
ว่าจะซื้อวุ้นเส้นมาเพื่อจะผัดวุ้นเส้น
เออไม่ต้องผัด
แต่ตัวเองจะทำสลัดกิน
เออ ไอ้นี่จะบอกว่าอะไรวะ
อือหือ
พี่ พี่ พี่จะไปดูสรรพคุณของไอ้นี่อยู่มันทำให้เข้าส้วมดีป่าวะ
สาระแหน่เหรอ
อืมเพราะว่าทุกครั้งที่กินยำกินสาระแหน่เนี่ยโอ้ดีดี
ใช่ค่ะ มันขับลม
นะ
อืม มันเป็นผักนี่แหละ แล้วมันก็เป็นยำด้วย
อร่อยมากขอบคุณนะที่ทำให้กิน
เราไม่อยู่ก็ทำกินเองได้นะ
เธอใส่น้ำตาลกับอะเอะอะไรนะ
คือจริงๆอ่ะ ส่วนผสมอะน้ำตาลน้ำเพราะว่ามันต้องการน้ำใช่ไหม ปกติเขาใส่น้ำเชื่อมกันไง
เออ
แต่นี่เราไม่มีน้ำเชื่อมเราก็ทำแค่น้ำตาลเพื่อมันเป็นน้ำเชื่อมไง
อ๋อที่เธอคนแป๊กๆนั่นนะ
ใช่
แล้วก็ใส่ผงชูรสกับ
ไม่ถ้าปริมาณน้ำเท่าไหร่อ่ะ เราก็ต้องใส่น้ำปลากับน้ำมะนาวในส่วนปริมาณที่มันเท่ากันมันจะรสชาติก็กลมกล่อม
อ๋อ
แล้วก็ผงชูรส
อืม
แค่นั้นนะก็ใส่แค่ผงชูรสนะ
เดี๋ยวเธอไม่อยู่จะลองทำกินดูเธอไม่อยู่ตั้ง5 วัน6 วันนู่นน่ะ
แต่ส่วนผสมถ้าเวลาตัวเองละลายน้ำตาลกับน้ำอ่ะ ปริมาณว่ามันส่วนเท่าไหร่อ่ะน้ำปลากับ น้ำมะนาวมันต้องอยู่ในส่วนปริมาณเท่ากัน
อืม กินแล้วมันไล่ระบบขับถ่ายดี
ก็ไม่ให้ไล่ได้ไงหนุน พริกขนาดนั้น
อืม มันบอกว่าไม่รู้จะอยู่ได้นานไหม
ทำไมอ่ะ
อาชีพมันอ่ะ อ่ะก็ใบทองแล้วนะ มันยาก
มัน นี่คืออาชีพมัน
อืมแนวเขาทำเนาะแต่เราเนี่ย ยันนู่นน่ะ
ยันเรามีแรงอ่ะ
อืม กินเยอะก็มีแรงเยอะ
แต่ถ้าเราไม่เที่ยวไม่ปาร์ตี้พักผ่อนเพียงพออยู่ได้นานบ้าเหรออยู่ได้นานถ้าเรามีแรง
นั่น เมื่อคืน4 ทุ่ม 15ก็หลับแล้ว
อืม
รู้สึกตัวมาเกือบ6 โมง พี่นางเขากลับมา
ทำงานใช้แรงอ่ะเราต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่ดื่มไม่ปาร์ตี้ไม่
เดี๋ยวโรบี้กับยุวดีย้ายบ้านเดี๋ยวปีหน้าพี่จะไปช่วยเขา
ย้ายบ้านอีกเหรอ
อืมมดเข้าแมงสาบเข้า
ฮะ
มดเข้าบ้านแมงสาบเข้าบ้าน
เขาอยู่ชั้นสี่นะ ทุกวันนี้นะมดเข้าบ้าน
ข้างล่างเป็นบ้านคนเดี่ยวแล้วทีนี้เขาทำอะไรไม่รู้ของเขาเหมือนว่าปิ้งย่างแล้วก็อะไรไม่รู้เหมือนว่าแมงสาบมันหนีมั้ง ในบ้านเป็นพื้นไม้ แมงสาบตัวน้อยเดินขึ้นบ้าน
เข้าทางท่อเหรอ
อืม เหมือนอารมณ์เหมือนมันหนีจากบ้านนู้นมาบ้านนี้ ก็เลยบอกว่าโรบี้ถ้าเธอย้ายเธอบอกฉันล่วงหน้านะ2 สัปดาห์ ฉันเขียนลางานมาช่วย มันหายปวดหลังแล้ว
ปีหน้านะ
อืม
ซัมเมอร์ปีหน้านะ
อืม ก็เลยบอกว่าปีหน้าเธอก็ไม่ต้องกลับไทยแล้ว
พี่อะเหรอ
บอกมาอายุ
บอกยูไม่ต้องกลับไทย
เออย้ายบ้านน่ะ big problem
อืมเขาคงไม่ย้ายกลับตอนที่เขาจะย้ายบ้านเขาไม่กลับไทยตอนเขาจะย้ายบ้านหรอกเขาก็รู้เราต้องช่วยผัวเขาย้ายบ้านนะ
ก็เลยบอกโรบี้เธอต้องแข็งแรงนะถ้าเธอไม่แข็งแรงน้องสาวฉันจะลำบาก
<laughs>
ตอนนี้ยูไปอาบน้ำโรบี้พูดว่าเธอนะเป็นคนที่แบบว่าสุขก็บอกทุกข์ก็บอกมีอะไรก็บอกเธอนี่น่ารักนะลีคือแบบว่าคือพี่เป็นอย่างนี้ไงมีความสุขไกลพี่มีความสุขไกลพี่เศร้า
อืม
ฉันชอบฉันอยากให้ยุวดีบอกฉันบ้าง <laughs>
<laughs>
เอา
ถ้าเขาไม่บอกเราก็ต้องอ่านคนให้เก่งเด็ ก็ต้อง
ฉันอยากเป็นผู้
ใส่ใจเยอะๆถ้าเขาไม่บอกเราต้องใส่ใจเยอะ
อารมณ์แบบว่า เธอไม่บอกเลยว่าเธอดีใจสุขใจสุขใจเงียบกิ๊บ
ไม่แล้วเราดูอาการเมียตัวเองไม่ออกเราอยู่กันมาหลายปีนะมันต้องดูออกเนาะ
นางบอกว่า everything okay okay โอเคแค่นั้นเหรอ
แล้วตัวเองก็ไม่ใช่ว่า รูบี้ก็เป็น
ไม่ พี่
นางเป็นไหม
เป็น
นางก็เป็นเหมือนยุใช่ไหม
อยากบอกเป็นพูดอะไรเงี้ย
ก็บอกเหรอก็พูดเหรอ
อืม แต่ยุมันจะเฉยๆไม่บอก ยุเอโรบี้บอกว่าบอกฉันอยากให้เขาพูดเหมือนเธอเงี้ยเหมือนแบบพูดบอกความรู้สึกอะไรเงี้ย
ไอ้เขาก็ไม่พูดเหรอเขาเป็นคนแบบนั้นนะแล้วเราจะทำยังไงอะ เราไปบอกให้เขาบังคับให้เขาพูดไม่ได้เราอะต้องเป็นคนใส่ใจ
ใช่
ไม่สอนน้องชายล่ะ
<chuckles>
เราต้องสอนน้องชายนะว่าคนเราอะบางทีอะมันก็แตกต่างกันใช่ไหม
เพื่อนเพื่อนไม่ใช่น้องชาย เพื่อนกัน
น้องเขย
อืม
เอ๊ะแล้วอ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอเค
อ่า
บอกเพื่อนให้เข้าใจผู้หญิงอะต้อง บางทีผู้หญิงทุกคนมันไม่เหมือนกันไง
แล้วทีนี้เขาก็พูดว่าอะไรนะ ยุวดีกับเขาอะเขาอะไรนะยุวดีอะ เป็นคนไม่ค่อยพูด ดีนะ ไม่หมายถึงไม่โวยวายเป็นคนใจเย็นอะ
อืม
ในขณะที่เขาเนี่ยร้อนเป็นไฟอะบางที มันมีก็
มันก็ดีเลยไง
มีข้อดี พี่ก็เลยบอกว่ามันดีสิ
มันก็ดีไง
มันดี เขาไปเที่ยวเมืองลิ้นกัน ลิ้น สวย เมื่อไหร่พี่ออตโต้จะหาย เมื่อไหร่พี่ออตโต้จะให้ลีไปหา รู้สึกวันนี้ทำไมมันอร่อยกว่าเมื่อวานวะ
หิวไหมล่ะ น่าจะหิวหรือเปล่า
หรือว่า หรือว่านั่งกินเล่น
แต่จริงๆอะเมื่อวานอะอร่อยกว่า
ๆนะพี่ว่าวันนี้อร่อยกว่า
เออ ก่อนอร่อยกว่า
วันนี้อร่อยกว่า หรือว่าพี่นั่งกินวะ เพราะยังได้เคี้ยวบ้างเมื่อวานไม่ได้เคี้ยวเลย กินงับงับจน
จากคนที่ทำใช่ไหม
อืม
ชอบรสชาติวันก่อนมากกว่า
วันนี้อร่อย
ก็อร่อยแต่วันนั้นอร่อยกว่า
ไอ้ตาลจะมาบ่าย 2อีกไหม
โอ้นี่ก็จะบ่ายโมงแล้วนะ
เออ เจ๊ไม่อยู่เลยยิ่งสบายใหญ่เลย
ไม่เป็นไรหรอกลูกค้ามันไม่ได้วุ่นวาย
มาก็จัด
ก็ปล่อยให้เขาสบาย
เออ
ให้เขาได้รีแลกซ์บ้าง
อืม เราก็รีเหมือนกัน
อืม
ไอ้ความที่ว่าเรารู้ว่า อันนี้เป็นอัดวิดีโอเหรอ
หืม
เป็นอัดวิดีโอเหรอ ผัก
โอ้โหกินหมดเหรอ
เออ
อืม
มันอร่อยนะ คนขายจะจำได้นะ
ไปบ่อยๆอ่ะ
อืม
อ่ะ
อืมฟังให้เชิญ
กินเยอะๆกินเก่งๆผักอะกินดีแล้ว
อืม วันที่23กันยาไปก็ไม่เจอพี่นางพี่นางจะไปเยอรมัน
แซ่บ
เดี๋ยวแกแต่งงานเสร็จแกก็ไปอยู่เยอรมันเมื่อเช้านี้แกบอกว่าแต่งงานมันยาก พี่เหนื่อยพี่ขี้เกียจเรียนหนังสือ พี่ว่าจะไม่แต่ง
อืม
แต่ถ้าพ่อใหญ่ถ้าไม่แต่งเดี๋ยวพ่อใหญ่เสียใจ ผัวเขาดีดีอ่ะให้ทีละ5,000 3,000 ยูโร
อืม
สาธุขอให้ลูกมีผัวใจดี เมตตาลูกรักลูกให้เกียรติลูกให้เงินลูกให้ความรักให้เวลาให้เงินกับลูกนะเธอ ลูกถวิลหาเหลือเกินเงินเวลาความรัก อืมอร่อย
อย่าลืมนะ กลับไทย
อืม ไปวัดสุทัศน์
วัดภูเขาทองเอ้ยวัดสุทัศน์เหรอเออวัดสุทัศน์ใช่
อืม อืม ไปอยู่แล้วนัดกันแล้วนัดกับพี่นุชละ
อืม
ไปเก้าวัดกับพี่นุช
เก้า เก้าวัดไม่วัดไม่รู้แต่วัดนี้อย่าลืม
เออไม่ลืม
เพราะว่า
ต้องขอขมา
อืมมันไปขอขมากรรม
เพราะว่าอย่าลืมนะมันหลายคนแล้วนะ มันหลายคนแล้ว
ที่เราไป ผูกกรรมกับเขา
เออ จะไป
พูดไม่ดีวาจาไม่ดี
อืม
อันนั้นก็เหมือนการผูกกรรมด้วยนะ
อืม แต่จะว่าไปแล้วก่อนมานี่ก็ทำแล้วนะ
ทำอะไร
ก็ขอขมากรรมเนี่ยแหละทำแล้วนะ
ที่
ก็เนี่ยวัดสุทัศน์เนี่ยวันที่ 20
เราไปมาแล้วด้วยเหรอ
วันที่20สิงหาปีเดียวกันนั่นแหละ
ที่ไปกลับไทยอะนะ แต่ตัวเองกลับมาตัวเองมาผูกกรรมกับพี่ล็อบบี้อีก
อืม ไม่ใช่ก่อนมาสโลวาเกียน่ะทำแล้ว
ก่อนมาสโลวาเกียมันหลายปีแล้วเด้ และช่วงระยะเวลาหลายปีนั้นอะเราไป
เออ
ก่อกรรม
เกี่ยวกัน
ว่าบาปกับใครอีกก็ไม่รู้
อุ้ยปากหมาจะตาย
ก็นั่นไง
อืม
บางทีเราพูดอะไรไปก็ เนี่ยเหมือนกับพี่รถออโต้อะออโต้
เนี่ยพี่
ตัวเองไปพูดไม่ดีใส่เขามันก็คือมันก็เหมือนกันนะ
เออ เออ เนี่ยใจจะขาดอยากให้เขาหาย ทำไม่รู้จะทำยังไง ทำอะไรก็ไม่ได้ อยากให้เขาหายมาก เมื่อวานถามแกว่า วันนี้ไปไหน วันนี้ see friend meeting friend เออ โอเค eat and walk นะ
ก็ไปทำงานได้แล้วเหรอ
ยัง ทำงานไม่ได้ อาทิตย์นี้แหละ วันที่ 1เนี่ยเข้าคีโม
พอละอิ่มละ
อิ่มเหมือนกันหมดนี่ กินให้หมดเถอะลี ตักมาแล้ว
อืม
ใส่กล่องเลย อยากให้พี่ออสโตหาย พออารมณ์เหมือนแต่ก่อนนะ อยากให้โรบี้หายปวดหลัง
อืม
ใครได้ผัวแล้วก็ไม่อยากให้เขาเลิกกัน อยากให้เขาอยู่ด้วยกันยาวๆ
ถ้าเขาอยู่ด้วยกันมีความสุขนะก็อยากให้เขาอยู่ด้วยกัน แต่ถ้าเขาอยู่แล้วทุกข์อะก็ไม่อยาก ให้เพื่อนทนอะนะ
มันคงไม่ถูกหรอก
แต่ถ้าเขาไม่ได้ ทุกข์ร้อนอะไรอะอยู่ด้วยกันไปเถอะ
เดี๋ยวก่อนนะ แต่งงานกระจรไปเร็วๆเลยนะ ถ้าพอพูดถึงจอน ถอนหายใจ
ถอนหายใจ
ซื้อให้น้อง
รองเท้าเหรอ สวยนะใส่รองเท้าเบอร์อะไรอะ
41
ส่งให้ก่อนใช่ไหมก่อนจะซื้ออะถามเขาก่อนใช่ไหม
คอเอออันนี้คอ
อืม
เออ
ลดเหลือคู่เท่าไหร่นั่นอะ
49หรือ 59
นี่กระเป๋านี่สวย
เออลาคอสนะ
เท่าไหร่เนี่ย
59หรือ
เฮ้ยกระเป๋าใน59เหรอ
เออ
ซื้อให้น้องไหม
ซื้อ เนี่ยฮะ
น่าซื้ออ่ะ
ยังมี
59วันอะ รองเท้าเท่าไหร่
จำไม่ได้ว่ากระเป๋า59หรือรองเท้า49รู้แต่ว่าสองอย่างเนี่ย
นี่ไง เอ้ย49 กระเป๋าเอ้ยรองเท้า49ถูก
เออ รองเท้าไอ้กับ
มีไซส์ด้วยเหรอ
มี
โอ้ยดีนะ
อืม เออ
แล้วกระเป๋าเท่าไหร่เนี่ย ไม่ทันได้ดู
กระเป๋าเดี๋ยวดูที่ถ่ายรูปให้มัน
อืม
สีดำ กับสีน้ำตาล สีดำอันนี้สีดำนะ อันนี้สีน้ำตาล มักสีใดบักละ
อืม
อืม มันใช้ Uniqlo อยู่ พี่ก็ Uniqlo พี่ก็ซื้อนั่นแหละซื้อตั้งแต่เป็นพนักงานขับรถแล้ว
อืม กระเป๋าอะเนาะ
เออทุกอย่างพี่ซื้อให้หมด พี่เป็นแม่คนที่สองของมัน มันก็ยังกับลูกชายคนโตของพี่อ่ะ พอแม่ท้องปุ๊บ พี่ก็ซื้อนมให้แม่กิน ดูแล
นมอะไร
นมที่ว่ากินคนท้องบำรุงคนท้องน่ะ
แอนบัมเหรอ
อืม
ห่างกันกี่ปีเนี่ย
พี่16 ปีแม่ก็ท้อง
น้องชายน้องชายเท่าไหร่เนี่ย30
30มั้งเกิดพศอะไรที่พี่บอกเธอ
33เหรอ32เกิดปีอะไร ปีละกาไหม
ไม่รู้ ใกล้เคียงวันนั้นพี่บอกเธอแล้ว อ่ะพี่ดูอันนี้ก่อน
ไม่รู้เหรอว่าตัวเองอายุเท่าไหร่ตอนน้องเกิด ตัวเองอายุเท่าไหร่ตอนน้องเกิด
16
ตัวเอง16ก็ห่างกัน16ปี
เออ
เออแค่นั้นแหละ
ตอนนั้นน่ะตอนมันเกิดมาน่ะ16 ปีกว่าแล้ว
สิบ17แล้วว่างั้น
เออน่าจะ17แล้ว
ห่างกัน17ปีเงี้ย
เพราะตอนที่ได้พ่อน้ำหอมนะไอ้ปั้มเกิดแล้ว เออพอได้พี่ได้น้ำเฮียเปียกน่ะ17 ปีครึ่งไอ้ปั้มเกิดแล้วเขายังว่าไอ้ปั้มเป็นลูกพี่
เออเออเออ
เออพี่ก็บอกไม่ใช่ เพราะไปไหนก็อุ้มน้องเดี๋ยวพี่ไปล้างเนี่ย
อืม
ไอ้ปั้มก็พี่ก็อุ้มนะพี่สาวก็ดูแล อยู่ที่ไหนเนี่ย
กินกันแป๊บเดียวนะ กินกัน24 นาทีเอง กินเร็วมาก <laughs>